เป็นเหมือนกันไหมครับทุกคน เวลาเราเขียน css ไปสักพักหนึ่งโอ้โห ยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ วันนี้ครับผมเราจะมาแนะนำเครื่องมือตัวหนึ่งนะ ที่ชื่อว่า Sass กับ Scss ที่จะทำให้การทำสไตล์ของเราเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้น ง่ายขนาดไหนเหรอ ไปไปลองดูกัน
BorntoDev
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่ผมเปรม BorntoDev อีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะทุกคนเราจะมาอยู่กับเรื่องของ Sass กับ Scss นั่นเองนะครับ แน่นอนว่า สอง ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ของใหม่แกะกล่องอะไรนะ แต่ว่าเป็นของที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่กำลังหัดทำ css แล้วก็รู้สึกงานเดิมๆเนี่ยมันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะ แต่ก่อนจะไปลงมือเขียนกันครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกันก่อนนะว่า Sass กับ Scss เนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ก็จะต้องบอกกันก่อนนะผมว่าทั้งตัว Sass แล้วก็ Scss เนี่ยก็ล้วนเป็นตัว css extension หรือว่า css preprocessor กันทั้งคู่นะครับ ก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยจะสามารถเขียน css เนี่ยได้ในลักษณะภาษาหรือว่า syntax คล้ายๆกับการเขียนโปรแกรมเหมือน programming language ทั่วๆไปเลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งพอเรารู้จักกับความหมายแบบนี้แล้วใช่ไหมเอ้ยเหมือน programming เหมือนยังไงอ่ะมาลองดูตัวอย่างกันเลยครับ ถ้าเกิดเดิมๆนะเราเขียน css กันแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราต้องการที่จะกำหนดนะฮะว่าเอ้ยให้แท็ก A เนี่ยนะครับมีสีแดงใช่ไหมแล้วก็ให้เจ้าตัวแท็ก A เวลา hover เนี่ยให้มันเปลี่ยนเป็นสีแบบเหมือนมะนาวหน่อยนะฮะเราก็ต้องเขียนกันแบบนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนครับว่าเราก็สามารถใส่สีใส่อะไรแบบนี้ได้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำตัวแปรเหมือนกับ programming อะ get ใช่ไหมกำหนดสีนี้แล้วก็ทิ้งไว้เลยนะฮะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกใช้แล้วก็หยิบสีนี้เข้ามาใช้เนี่ยมันทำยังไง ถ้าเกิดเราใช้ Sass กับ Scss เนี่ยมันจะทำในท่านี้ครับอ่ะลองดูตัวอย่างของ Scss กันก่อนเนาะ Scss ครับเราจะทำการประกาศเหมือนกับตัวแปรไว้เลยครับว่าเอ้ยตัวส่วนของ color ที่เป็น color ปกติเนาะอาจจะเป็น primary color ก็ได้หรือ color หนึ่งนะฮะกับ color สองเนี่ยเป็นสีอะไรเนาะแล้ววันหลังที่ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้สีในค่าตัวแปรนี้เราก็แค่ใส่ชื่อตัวแปรนี้ลงไปเท่านั้นเองครับลักษณะเหมือนเขียนโปรแกรมเลยเห็นไหมแล้วตัว Sass ล่ะเป็นยังไงนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นั่นเองครับจริงๆหน้าตามันคล้ายๆกันนะทั้งคู่เลยนะครับแต่มันจะแตกต่างกันอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าตัวส่วนของ Sass เนี่ยนะครับจะใช้รูปแบบของการเว้น indent นะครับผมคล้ายๆกับตัว Python นั่นเองนะฮะแต่ว่าในส่วนของ Scss ครับก็จะเขียนคล้ายๆกับตัว css ทั่วๆไปเลยนั่นเองนะครับแค่มีตัว extension ต่างๆเพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถเขียนได้ง่ายขึ้นนั่นเองฮะจากตัวอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่ครับทั้ง Sass Scss แล้วก็ตัว css เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะว่าเออเราสามารถใส่ตัวแปรอะไรต่างๆลงไปได้ใช่ไหมคำถามต่อมาครับเอ้ยพี่ครับจานครับเราเนี่ยจะเลือกตัวไหนดีนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยรูปแบบนอกจากตัวส่วนของ indent นะที่รูปแบบของการเขียนเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะครับ มันยังมีในเรื่องของความสามารถของเราครับ ก็คือประสบการณ์ของเราก่อนหน้านี้แหละเนาะ ถ้าเกิดเราเขียนกับส่วนของ JavaScript มาก่อนนะครับ ไม่ถนัดในการแยก indent อะไรต่างๆเนี่ย แน่นอนครับผมว่าเจ้าตัว Scss เนี่ยก็จะตอบโจทย์แล้วเนาะ เขียนภาษา C C plus C Sharp มานะครับ JavaScript มา Java มาเนี่ย เออแบบเนี้ยน่าจะเหมาะกว่าเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับคุ้นชินกับการแบ่ง indent ต่างๆเนี่ยนะครับ Sass เนี่ยก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถเลือกได้นั่นเองนะฮะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะทั้ง สอง ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีข้อดีหลักๆอยู่ประมาณนี้ครับนั่นก็คืออันแรกเลยนะเราสามารถใช้งานตัวแปรหรือว่าลดความซ้ำซ้อนของโค้ดได้ครับแน่นอนครับว่าพอเราประกาศนู่นนี่นั่นไปเสร็จปุ๊บเนาะความซับซ้อนของโค้ดเนี่ยที่เคยประกาศอะไรต่างๆไว้เต็มไปหมดเนี่ยมันก็จะลดลงนั่นเองนะครับอันดับที่สองครับพอความซับซ้อนลดลงครับเวลาที่เราใช้กับมันครับเวลาที่เราใช้ในการเขียนก็น้อยลงเหมือนกันเนาะโอ้โหโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งจ้างมาให้มานั่งทำอะไรอย่างนี้ก็ควรที่จะมีเครื่องมือที่ดีๆให้กับเขาใช่ไหมอันนี้ก็ลดเวลาในการทำงานได้เยอะเลยนะฮะส่วนข้อดีข้อที่สามก็ผมนั่นก็คือการทำให้โค้ดของเราเนี่ยมันอ่านง่ายขึ้นนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเดิมๆมานะฮะไม่รู้ว่าไอ้ของพวกนี้มันไปอยู่ตรงไหนอ่าคุณก็สร้างเหมือนกับตัวแปรไว้เนาะและนอกจากสร้างตัวแปรได้นะเขายังเอาข้อดีของ programming language อันอื่นๆ อย่างเช่น เราสามารถใส่ if else นะครับสามารถใส่ loop ได้และรวมถึงทำฟังก์ชันได้ด้วย โอ้โหทำยังไงอ่าเดี๋ยวเราเราไปดูในตัวอย่างต่อไปกันเลยนะฮะโดยจะต้องบอกเลยนะผมว่าโปรเจกต์ที่เราจะทำกันในวันนี้นะเป็นโปรเจกต์ basic เลยครับ เรียกได้ว่าใครเนี่ยเขียน เอช ที เอ็ม แอล Css มานิดหน่อยอ่ามาลองดูกันเลยว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Scss ยังไง ตัวนี้เราจะใช้ Scss เป็นหลักนะ เพราะว่ารูปแบบการเขียนมันก็ต่างกันที่ indent ต่างกันที่อะไรนิดหน่อยเนาะแต่ว่ารูปแบบของข้อดีของเขา มันอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับมาลองดูตัวอย่างกันได้เลยเนาะโดยอันดับแรกนะผมเราจะทำการสร้างตัวโปรเจกต์ของ Node.js ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการใช้ npm init แล้วก็ขีดขีด y นะครับผมแน่นอนว่าคำสั่งแบบนี้มันก็เป็นคำสั่งทั่วๆไปเนาะในการสร้างโปรเจกต์ที่เป็น Node.js นั่นเองนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลแบบนี้มาปุ๊บโอเค สบายใจหายห่วงรันได้แล้วนะครับ เครื่องใครที่ไม่มี Node.js ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เนาะบน Windows ก็โหลดง่ายๆเลยนะครับ กด install next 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 ไปเรียบร้อยลงได้เลยนะฮะ โดยต่อมาครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการสร้างโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วนะ เราใช้คำสั่งนี้เลยครับ npm เว้นวรรค i เว้นวรรค node ขีด Sass นะผมก็จะทำการติดตั้งตัวส่วนของ extension ตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดไม่มี error อะไรก็สบายใจหายห่วงไปเสร็จต่อไปได้เลยนะฮะ หลังจากที่เราครับผมทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ เราจะทำการสร้างโฟลเดอร์แล้วก็ไฟล์หรือว่าเป็น Project Structure นะผมโครงสร้างของโปรเจกต์เราเนี่ยไว้ในโฟลเดอร์ที่เราทำการเปิดตัว Visual Studio Code ตัวนี้ขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะ เวลาเราสร้างเวลาเราทำอะไรพวกนี้เนี่ยเรากด Open Folder แล้วก็จัดการทุกครั้งนะ ไม่เอาแบบว่า new text file new file แล้วก็เพิ่มมาทีละอันนะครับ แบบนั้นจะจัดการโปรเจกต์ได้ยากเนาะนี่เลยครับ พอเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้าตา structure ของโปรเจกต์เรามาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับหนึ่งสิ่งเลยครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า src ไว้นะครับ เอาไว้ใส่ source code ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาครับผมพอเราได้ src แล้วนะครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์มาตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า public ครับ ภายในนี้จะมีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า css นั่นเองครับ ภายในนี้นะครับภายในโฟลเดอร์ public แล้วก็ slash ตัว css เนี่ยนะครับก็จะมีไฟล์นะผมที่ชื่อว่า main dot css นั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ css ปกติทั่วๆไปที่เราเขียนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษขึ้นมาครับในวันนี้เนี่ยคือเราสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Scss อยู่ข้างนอกไว้ตัวหนึ่งด้วยนะครับ แล้วเราเนี่ยก็เขียนไฟล์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า main dot scss ตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวที่เราไว้ทำการเขียนสไตล์ เขียน css ตัวแบบใหม่ของเราเนาะลงไปในนี้นั่นเองนะครับ เวลาเราจัดการเนี่ยก็จะจัดการได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะแล้วสุดท้ายครับนั่นก็คือไฟล์ index dot html ครับไฟล์นี้ก็คือไฟล์โครงสร้างหลักของหน้าเว็บเรานั่นเองนะครับหน้าตาหลักๆของโครงสร้างเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย run แล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้หรือมีปัญหาไง ลองสังเกตดูนะว่าตัวโครงสร้างของโปรเจกต์เนี่ย run เหมือนกับเราไหมนะฮะ โอเคครับ อันดับแรกเนี่ยผมขอใส่ไฟล์ index dot html ให้เสร็จก่อนละกันเนาะขอเวลาสักครู่เดียวนะฮะ
Two thousand years later.
อ่ะโอเคทุกคนนี่ตัวนี้เราก็จะได้ไฟล์ตัว เอช ที เอ็ม แอล มาแล้วเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองผมขออนุญาตลองกด go live test ให้สักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ครับหน้าตาตัวโครงสร้างของเราครับก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะเราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อโอเคนะครับ มีตัวส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะ Travel Planner นะครับให้กับเรานั่นเองเนาะก็สามารถคลิกเพื่อที่จะไปอยู่ในส่วนต่างๆได้นะครับแต่ในที่นี้ผมยังไม่ได้ทำไว้ละกันเอาเป็นโครงสร้างหน้าตาแบบนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วหลังจากนี้ครับผมพอเราได้โครงสร้างหน้าตาอะไรแบบนี้มาแล้วเอ๊ะ เอช ที เอ็ม แอล พวกนี้มันเบเบ้อะพี่มามาลองดู Scss กันดีกว่านะครับผมลองเขียนครับผมง่ายๆเลยครับแค่ห้าบรรทัดเท่านั้นเองนะครับผมลองกำหนดครับผม primary color มาปกติแล้วเนี่ยเราจะกำหนดสไตล์แบบนี้ก็กำหนดได้ใช่ไหมแต่ตัวนี้ครับเป็นเหมือนกับตัวแปรตัวหนึ่งเลยเห็นไหมครับเวลาเราเอาไปใช้ใน body นะครับเราก็ใช้ primary color ตัวเนี้ยต่อได้เลยนะนี่เห็นไหมประกาศไว้บนสุดปุ๊บนะครับใช้ primary color ตัวเนี้ยต่อได้เลยนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเราไม่ต้องแบบไปทำอะไรซ้ำซ้อนนะเนาะก็ประกาศมาทีเดียวใช้งานได้ทางเว็บเลยนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วผมลองเซฟดูหนึ่งทีนะครับถามว่าเซฟเสร็จปุ๊บแล้วเปลี่ยนไปเลยหรือเปล่านะครับอ่ะลองกลับไปดูนะอ๋อมันไม่เห็น refresh ไม่เห็นเหมือนเลยนี่หนึ่งอย่างเลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้อง compile หรือทำการแปลงเจ้าตัว Scss ตัวนี้เนี่ยไปอยู่ในรูปแบบที่เบราว์เซอร์ทำความเข้าใจได้ก่อนเนาะซึ่งคำสั่งที่เราจะใช้ในการแปลงในที่นี้ครับผมนั่นก็คือตัว node ขีด sass นั่นเองครับแล้วก็เว้นวรรคเนาะตามด้วยต้นทางนะผมหรือเรียกว่า source นั่นเองนะครับคือไอตัวที่เราเขียนเมื่อกี้แหละนะครับไฟล์มันอยู่ตรงไหนอาใส่ไปนะครับและเราก็ผมจะให้ output ออกมาเป็น Css ปกตินั่นเองนะครับก็จะบอกว่า destination หรือว่าปลายทางอยู่ตรงไหนเนาะอันนี้ก็จะบอกว่าอยู่ใน source public แล้วก็ slash css นั่นเองนะครับคล้ายๆกับเวลาเรา compile ภาษา C ภาษาอะไรไหมอ่าเหมือนเหมือนกันเลยนะครับลักษณะคล้ายๆกันเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการ compile ตรงๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นการ rendering นั่นเองนะครับนี่เขาก็จะบอกว่า rendering เรียบร้อยแล้วนะเขียนไฟล์ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วพอเรานะฮะทำการเข้าไปเปิดนะเจ้าตัว main dot css ตัวนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าอ่าโอเคเขาจะทำการแปลงนะครับตัวส่วนของสีที่มันเคยเป็นสี primary color ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมให้มาอยู่ในตัว background ตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมการทำงานอ่ะคือสุดท้ายมันแปลงกลับไปเป็น Css เหมือนเดิมแต่ว่าเวลาเราเขียนเวลาเราทำงานเวลาเราโค้ดเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ step ต่อมาครับผมคือเราจะทำการ test กันนั่นเองครับแต่ว่าก่อนจะ test นะครับผมขออนุญาตนะขออนุญาตทุกคนเลยย้ายตัว index dot html ตัวนี้นะครับออกมาอยู่นอกโฟลเดอร์ src ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เวลาเรา run เนี่ยมันจะได้ run เป็น path หลักเลยนั่นเองนะครับอ่ะพอเราทำการย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอย่าลืมครับคลิกขวาเนาะแล้วก็กด Open with Live Server นะครับใหม่นะครับเพื่อที่จะทำการดูนะว่าการเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไง แล้วก็นี่ครับผมผลลัพธ์ได้ออกมาแล้วนั่นเองเนาะเราเปลี่ยนสี background พื้นหลังให้เป็นสีเหลือง เอฟ เอฟ สี่ ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองนะครับเราก็จะได้สีแบบนี้ออกมาแล้วเนาะโอเค เมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นตัวอย่างเบเบเนาะง่ายๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่มัน advance ขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกับประกาศตัวแปรทิ้งไว้เนาะนะครับ primary color เรากำหนดว่าเป็นสี F ล้วนเลยนะครับ ก็คือสีขาวเลย ส่วน text color เนี่ยให้เป็นสีดำนะครับ เราสามารถประกาศที่มันซ้อนกันในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือดูว่าอ๋อโอเค ของไหนมันอยู่ชิ้นไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วตัวแปรพวกนี้เนี่ยนะครับที่มันเป็นเหมือนตัวแปร variable พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่ลงไปในที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ บอกว่าอ๋ออันนี้เป็นสีของ primary color นะก็ใส่ไปนะครับ หรือว่าการประกาศการใส่แท็กต่างๆเนี่ยก็สามารถกำหนดสไตล์ได้คล้ายๆกับ Css ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่ามันก็จะมีความคล้ายกับ programming language มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เสร็จแล้วผมทำการเซฟนะผมแต่ว่าอย่าลืมนะ เวลาเราเซฟเสร็จนะครับ มันจะต้องถูกแปลงไปเป็น main dot css ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเบราว์เซอร์ก็จะไม่เข้าใจเนาะนะครับในสิ่งที่เราเขียน มันมีวิธีหนึ่งมันมีวิธีหนึ่งนะครับที่จะทำให้งานพวกนี้เนี่ยมันไม่ซ้ำซ้อนนะครับแล้วมันง่ายมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเราใช้คำสั่ง node ขีด Sass ตัวเดิมเนี่ยแหละนะครับแล้วเราเนี่ยก็ขีดขีดนะผมใส่ขีดขีดไปสองทีเนาะเครื่องหมายลบนะครับเราก็เขียนว่า watch ครับอ่าแปลว่าให้เขาเนี่ยนั่งดูนั่งจ้องเลยนะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นความเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับวันหนึ่งที่เราทำการเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งไปนะครับแล้วลองเซฟดูเนาะมันจะทำการนี่เลยครับ เขียนว่า rendering complete นะครับ saving เป็นไฟล์ .css เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่ะสมมุติว่าผมทำการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะนะครับเปลี่ยน margin จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับแล้วกด save ดูเห็นไหมมันจะรันให้auto เลยนะครับถามว่าจริงไหมนะครับผมเปลี่ยนกลับเป็น ศูนย์ แล้วกันเนาะแล้วลองไปดูครับ นี่เป็นไงตัวส่วนของสีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะถามว่าเออแบบนี้มันมันดูมันดูไม่ไม่ชัดหรือเปล่าพื้นหลังเว็บมันก็สีขาวอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะผมลองนะผมลอง ผมลองเข้าไปที่ไฟล์ main dot css ตัวนี้แล้วกันครับ นี่เราจะเห็นได้เลยนะฮะว่าเขาจะทำการ generate หรือทำการสร้างตัวไฟล์ css มาให้เราแล้วนั่นเองนะฮะอ่าแล้วมีอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะทุกคนโอ้โหไม่กักเลยคลิปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากเลยคุณดูเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งเลยนะที่เราบอกกันไว้เนี่ยก็คือ Sass กับ Scss เราสามารถเขียนเหมือน programming ได้แบบเขียน if else ได้ทำยังไงอ่ะมาลองดูผมขออนุญาตเขียนแบบนี้แล้วกันนะฮะทุกคนนี่เราใส่ primary color ลงไปนะนะฮะแล้วเราก็ใส่ primary text ลงไปอันนี้เหมือนเดิมโค้ดโค้ดเดิมเมื่อกี้โค้ดโค้ดเดิมเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปครับคือ if กับ else ตรงนี้นั่นเองนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่า primary color เนี่ยเป็นสีดำนะนะครับเราจะให้ text color เป็นสีขาวอ่าเผื่อใครอยากจะทำ dark mode นะฮะหรือว่าให้ user เนี่ยทำการแบบเปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนสีอะไรเองนะฮะแบบวิบวับวิบวับเลยนะฮะก็ทำได้นี่ แล้วเราก็กำหนดได้ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าสีมันไปเป็นโทนเข้มหรือเป็นโทนดำเนี่ยก็ให้ text เป็นสีขาวเขาจะได้อ่านง่ายๆไงอ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะครับก็ให้ text เป็นสีดำนะครับผมลองเซฟนะแล้วลองดูครับผมว่ามันเปลี่ยนไปยังไงอ๋ออันนี้มันก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมต่อมาผมลองเปลี่ยน primary color ครับเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลยแล้วกันนะฮะเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลย เป็นสีแดงเลยนะครับสีแดงเลย ดังนั้น text color จะต้องเปลี่ยนเป็นสีดำถูกไหมถ้าเกิดตาม if else ตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่า primary color เป็นสีอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับมันก็จะเข้า else เหมือน if else ปกติอะทุกคนอ่ะเซฟเลยครับแล้วลองมาดูครับเห็นไหมตัวส่วนของ text จะเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วนั่นเองอ่านะที่นี้ผมลองเปลี่ยน primary color เป็นสีออกเทาๆแล้วกันนะครับ อ่ะขาวๆขุ่นๆขาวๆแบบหม่นๆขาวๆแบบชีวิตหมองมนหน่อยแล้วกันนะฮะ อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันตัวเทคจะได้เป็นสีดำหมดเนาะนะครับแต่มันดูมันดูไม่ชัดเจน ขอเข้มขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะอ่ะชัดเจนขึ้นอีกแล้วนะฮะเป็นสีเทาแล้วนะฮะหลังจากที่รู้เรื่อง if else แล้วใช่ปะเรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับตัวอย่างนี้เนี่ยผมจะลองเพิ่ม button หรือว่าเพิ่มปุ่มนะฮะไปไว้ในหน้าเว็บเราแล้วกันนะครับโดยผมจะทำการเพิ่มไว้ใน main แล้วกันนะฮะก็ใส่ไปนะครับผมอันนี้ก็แท็ก บี อาร์ ผมเอาออกก็ได้เนาะนะครับอ่ะลักษณะประมาณนี้แล้วกันครับสร้าง button ขึ้นมา สอง อันเนาะนะครับแล้วเราเนี่ยก็ใส่คลาสเป็น บี ที เอ็น ไปนะฮะเป็นปุ่มหลักกับปุ่ม secondary เนาะนะครับใครจะเขียนนี้ก็ได้หรือเป็น บี ที เอ็น primary อะไรก็แล้วแต่คุณนะฮะแต่อันนี้เป็น demo ง่ายๆเนาะนะครับพอเราได้ปุ่มเรียบร้อยแล้วครับพอวันนี้เราอยากจะลองฮะอยากจะลองมากๆเลยเนาะเราอยากจะใส่ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นไปครับนี่เลยครับผมเสกขึ้นมาให้ได้เลยเนาะนะฮะเราครับผมจะใช้ตัวส่วนของการสร้างฟังก์ชันนะผมจากเครื่องมือที่ชื่อว่า Maxin นะฮะตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้นะฮะกับตัว Scss ของเราได้นะครับถามว่ามันเป็นยังไงครับตัวนี้เนี่ยเหมือนกับการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งเลยนะเสร็จแล้วเนี่ยเรากำหนดว่าเออถ้าเกิดข้างในของเป็นยังไงนะครับรับค่ายังไงมานะฮะรับอะไรมาบ้างนี่เหมือนเลยเหมือนฟังก์ชันใน Python JavaScript เหมือนในทุกอย่างนะฮะที่คุณเคยใช้นะฮะแน่นอนครับว่าพอเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ค่อยไปบอกนะฮะว่าเอ้ยให้เจ้าตัวปุ่มนะฮะ .btn ตัวธรรมดาเนี่ยนะครับ include ตัว button ตัวนี้มานะครับแต่ถามว่าทำไปทำไมอะพี่เออคือกำหนดไปทีละอันไม่ง่ายกว่าเหรอดูดีๆนะสิ่งที่เราใส่ไปครับความแตกต่างมันอยู่ที่ตรงนี้คือสีที่เราใส่เข้าไปนะครับใน param นะฮะ param ของเขานั่นเองนะครับมันไม่เหมือนกันตัวนี้ที่เป็นสีหลักนะครับเราสร้างแล้วเราก็ใส่ primary color ลงไปเห็นไหมแล้วต่ออย่างนี้นะครับเวลาที่เขาเอาตัวแปรตรงนี้ไปใช้เนี่ยเขาก็จะหยิบ primary color ที่เราใส่ลงไปนะฮะไปอยู่ใน บี จี color ตรงนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับแต่ไอ้ปุ่มนึงเห็นไหมครับตัว บี ที เอ็น ที่เป็น secondary เนี่ยนะครับเราก็โยนสีที่เป็น secondary ลงไปแล้วต่อมาเขาก็จะนำตัวสีของเรานะที่โยนเข้าไปไปใส่ใน บี จี color ตรงนี้นะครับเรียกได้ว่ามันลดความซับซ้อนของโค้ดลงไปได้เยอะเลยนะครับจากเดิมที่คุณต้องเขียนทีละอันทีละอันแล้วแบบโค้ดมันก็เหมือนเดิมอ่ะจริงไหมมันก็ลดความซับซ้อนลงไปได้เยอะเลยเนาะพอเราทำความเข้าใจตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับลองเซฟดูอ่ะลองเซฟดูเอ้ยสี primary สี secondary นะครับเซฟเสร็จปุ๊บเขาด่าแล้วครับตูมนะฮะ error แดงเถือกเลยครับถามว่าเขาด่าอะไรเขาด่าบอกว่าเอ้ยตอนนี้คุณสร้างตัวแปรเนี่ยไอ้ secondary color ที่จะโยนให้เขาเนี่ยนะฮะแต่ว่าคุณยังไม่ได้กำหนดค่าเข้าไปเลยนะครับวิธีการนะขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็กำหนดนะว่า secondary color ของเราคืออะไรนั่นเองเนาะณที่นี้ผมขอเปลี่ยนทั้งตัว primary color แล้วก็ secondary color เนี่ยเป็นสีแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วลองเซฟดูนะครับถ้าเกิดว่ามันเขียนว่า rendering complete ก็คือไม่มี syntax อะไร error ตัวแปรอะไรต่างๆครบนั่นเองนะฮะลองไปดูครับนี่เป็นไงครับหน้าตาของปุ่มก็จะเป็นแบบนี้เนาะตุ่มตุ่มตุ่มอะไรวะเนี่ย ตัวปุ่มหนึ่งนะฮะมันก็จะเป็นสีออกเทาๆเนาะตัวหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองเลยนั่นเองเหมือนกับสี primary หรือว่าสีหลักของเว็บเราเลยนั่นเองนะฮะพอเราก็ผมเข้าใจคอนเซปต์พวกนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ครับเราจะเอาโค้ดของเรามาประกอบร่างแล้วก็ทำให้มันสวยขึ้นกันนะฮะแน่นอนครับผมว่าตัวส่วนของที่เราเพิ่มขึ้นมาครับก็เพิ่มไอตัวส่วนของภาพเนาะต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงของ detail ต่างๆนะครับที่เราใส่ลงไปในส่วนของ main dot scss ตรงนี้เนี่ยก็ใส่ไปให้ครบเลยเนาะถ้าเกิดไปด้านซ้ายไปด้านขวาทำยังไง footer เป็นยังไงนะปุ่มเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนครับผมว่าพอเราเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหน้าตาของที่เราได้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงครับตัวส่วนของ text ด้านบนนะครับมีเงา มีอะไรก็เติมให้เขาหน่อยเนาะเอาจริงๆมันก็เหมือนกับการใช้ Css ปกตินี่แหละครับแต่ว่าเราสามารถใส่ลูกเล่นต่างๆเนี่ยหรือว่ารวมถึงปลดล็อกเนาะข้อจำกัดในเรื่องของการประกาศตัวแปรเปลี่ยนของเดิมๆนะฮะที่มันซ้ำซ้อนกันให้มันกลายเป็นของที่เราสามารถ reuse แล้วก็ใช้ซ้ำได้เวลาในการทำงานเราก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับลักษณะ ตัวแอปที่ได้หรือว่าตัวเว็บที่ได้เนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะฮะโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้ก็น่าจะจัดเต็มเกี่ยวกับเรื่องของ Sass กับ Scss ไปเลยเนาะใครที่เคยเขียนเว็บมาแต่ยังไม่เคยใช้ของพวกนี้นะครับก็หยิบไปใช้ได้เนาะนะครับก็ทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับเขาก็ยังมีเครื่องมืออื่นๆนะที่สามารถทำร่วมกับตัวเทคนิคหรือว่าเครื่องมือตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Webpack นะฮะหรือว่าตัวส่วนของ Compass นะครับผมที่เราอาจจะเคยได้ยินกันเนาะนะครับแนะนำว่าเราไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับเวลาเราทำเว็บพวกนี้มันก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะอ๋อแล้วก็มันมีอีกเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับที่ชื่อว่า Live Sass Compiler นั่นเองนะครับตัวนี้ก็อยู่ใน Visual Studio Code นะครับ extension ตัวนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถ compile เนาะหรือว่ารวมถึงจัดการ optimize ต่างๆง่ายขึ้นนั่นเองนะครับลองไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งกันดูเนาะคนลงตั้ง แปดแสนกว่าคนนะฮะก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่ใช้ Sass อยู่แล้วก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนั่นเองนะฮะสุดท้ายนะผมก่อนจากกันไปครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ยังไงนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนานๆคลิปนี้ก็ สามแสน sub แล้วใช่ไหมโอ้โหฉลองกันเลยครับทุกคน สุดยอดนะฮะก็ถือว่าคลิปนี้เป็นของขวัญให้ทุกๆคนแล้วกันเนาะนะครับเราจะได้ทำคลิปจัดเต็มแบบนี้มาให้อีกเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่ติดตามรีบกดเลยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเราจะมาลองดูกันเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย